สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรากลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมพบเจอกันวันนี้นะครับผมมีแกงผักหวานป่าใส่ไข่มดแดงนะครับผมเมนูชั้นสูงนะครับผมเมนูหายากด้วยนะวันนี้จะเป็นไข่น้ำนมอยู่เลยนะครับผม
นี่ เม็ดใหญ่มาก
ใช่วันนี้เราก็แกงนะครับผมแกงเหมือนแกงป่า กินกับข้าวเหนียว
ขอซดน้ำก่อนเลย คล่องคอ โอ้ยเอาไข่ก่อนเลยไม่กินผักอ่ะ
<laughs> ของดีอ่ะ
<laughs> โอเค
<laughs>
สีสันน่ากินมาก
หอม ผักหวานหอมแล้วก็หวานมาก อันนี้ผักหวานป่านะคุณผู้ชม ผักหวานบ้านอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
อร่อยอ่ะ
ผมชอบมากผักหวานเนี่ย
ต้นหลังบ้านมันแตกยัง
ยังเลย ผมยอม ของดีเลยนะเนี่ย
อร่อยอ่ะ
ผักหวานนี่แบบว่าหวานสมชื่อ
<laughs> ไข่มดก็หอมน้ำนม
มันเม็ดเริ่มใหญ่แล้วคุณผู้ชม นี่เม็ดเป็นเต้งเลย สุดยอดเมนูนี้
วันนี้พี่สั่งให้แม่ค้าสอยมาใหม่ๆถ้ามัน สอยไว้ข้ามคืนแล้วมันก็จะไม่ค่อยอร่อยนะ สอยปุ๊บก็เอามาให้เลยอ่ะ คือมันแบบสดๆอะครับคุณผู้ชม
ไข่สดมาก หอมมากเลย น้ำอร่อยอ่ะ
ครับ น้องเคยกินอันนี้ยัง ยอดใบยะนาง ฮะ
เคย
ยอดใบยะนางแกงแบบเนี้ย
อร่อยมาก
เหรอ
ใช่ ยายชอบทำให้กินอยู่ อร่อยมากอ่ะ ไข่คุณผู้ชม
ไม่ได้อยู่บ้านนอกนี่ไม่ได้กินเมนูนี้นะคุณผู้ชม
อดเลยละ
เนี่ย ผมไปอยู่กรุงเทพนี่ ไม่ได้กินนะเมนูเนี้ย กลับมาอยู่บ้านถึงได้กินเมนูแบบบ้านๆเมนูตามฤดูกาลนะเนาะ
ใช่
เดี๋ยวพี่เอาน้ำให้ น้ำร้อนๆนี่เด้อนี่ แม่แกงให้ นี่
ไข่มันมากอ่ะ
มีแห้งสดครับผม น้ำเป็นหม้อครับ นี่ ในหม้อนี่ก็มีไข่อยู่นะ
เนี่ย
เอานี่ครับซอส เพิ่มแสงให้นนท์กันเดี๋ยวนนท์จะดำ
ขาวซึ่ง อร่อยมาก นี่โดยเฉพาะอันเนี้ยสุดยอด
ทำยังไงมาทานได้แล้ว น่ะอย่างเงี้ย
อุ้ยตรงกลางมีแต่ไข่มดแดงเลย
ไข่ครึ่งโลอะครับใส่หมดเลยอะครับ
ปกติถ้าแบบว่ายายผมแกงนะไข่จะมีน้อยมากแล้วก็จะมีแบบว่าผักหวานยอดแบบอวบๆ ผมไม่ทำ
เดี๋ยวเราจะไปดูเห็ดอ้อยกัน ถ้าได้เห็ดอ้อยมา เดี๋ยวเราจะแกงใส่หน่อไม้เลย
โอเค เพราะว่าเพื่อนผมบอกว่าออกแล้ว
ไป เอาถังสีไปเลยไปใส่เลยเอาสักเต็มคุเลย เต็มถังอ่ะ
จะเก็บยันอันนี้เลยเหรอ
<laughs>
ผมลืมรสชาติเห็ดอ้อยไปแล้วเนี่ย สุดยอด
ข้าวไม่เน้นครับผมเน้นกลับวันนี้
อ๋อ
ปกติถ้าผมกินแบบแม่แกงนะผมจะไม่เอาข้าวเลยผมตักกินเล่นอย่างเดียว
โอ้โห นี่แหละเขาเรียกว่าหัวโตนะ <laughs> ไม่กินกลับอ่ะ
ลองทำมา
โอ้ นี่สดเหรอพี่เกม
นี่สด เอามาให้ดูแถวนนท์ไม่เคยเห็นผักหวานป่า
หลังบ้านก็มี <laughs>
ถ้าไม่มากินกับนนท์นี่ผม กินเล่นหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห ไม่ได้ มีของอร่อยทั้งนั้นเนี่ยต้องกินกับข้าวสิเสียดายกินเปล่า ตุบตับตุบตับ ไข่มันอร่อยมากเลยอ่ะ
ใกล้แล้วนะเดือนสองเดือนเดี๋ยวเราได้กินเห็ดเผาะอีกอะ
อ๋อ ไปหาเห็ดกัน
อึ่งอ่างก่อนดิ
อึ่ง
ไปกินอึ่งก่อน อึ่งแล้วก็ตามมาด้วยเห็ด
อึ่งเห็ดเลือกเอาอย่างนึงอยากกินอะไร
เก็บเธอไปสอง <laughs> เก็บเธอไปสองอย่างเลย เลือกไม่ได้
สองอย่างนี่คือแบบว่าสุดยอดแล้วล่ะ
<laughs>
ไข่
ไข่มากองตรงนี้
ไข่อยู่เยอะมากเลย
เนี่ย
ทำไมไข่มันหอมมันขนาดนี้
ไข่ก็เหมือนน้ำนม ตักไปเลยคำใหญ่
นี่ค่ะ
ถาดหนึ่งมดแตกกันนะฮะ
แน่นอนสิ
ไม่เหลือจริงเหรอเนี่ย
ผักก็หวาน ไข่ก็มัน
หมดแล้วล่ะ ไม่มีอะไรละ แย่งกินไข่กันแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราเจอผักหวานให้มันเป็นลูกอ่ะคุณผู้ชม เราจะเอามาแกงอีกครั้งหนึ่ง
ผักหวานเป็นลูกคืออะไร
ผักหวาน ลูกผักหวาน ลูกเล็กๆมันอ่ะเอามาแกงใส่ไข่มดแดงอีกรอบนึง
อ๋อ เล็กเขียวๆนะ
อันนั้นก็อร่อยมันจะแบบ มันจะมันอ่ะ เอา น้ำแกงเข้าตาแล้ว เราต้องกินช่วงนี้แหละเพราะว่า ไข่มันละเป้ง
เป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วย โอ้ย
ถ้ามันเป็นตัวเนี้ยมันก็จะไม่อร่อยนะเดี๋ยวตัวไหน ไหน ตัวง้อ ถ้ามันเป็นตัวเนี้ยคุณผู้ชมมันก็จะไม่ค่อยมันแล้วนะเนี่ยถ้ามันเป็นไข่แบบเนี้ยมันจะอร่อยมาก น้ำนมมันอยู่ในไข่
ไม่ให้หมดเลย
ไม่อยากให้หมดก็ไปหาสอยมาแล้วให้แม่แกงให้
<laughs>
สอยไม่เป็นอีกนนท์อ่ะคุณผู้ชม
เป็น ก็มีวิชาอยู่พอได้ แต่ไข่มดแดง
นี่ไข่มดแดง
มดแดงเนี่ยผมไม่แพ้ไงโดนได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพาให้เอา มิม หลังเนี่ยคุณผู้ชม
พี่เกมจะให้ผมไม่ใช้ควันอีกแล้วอ่ะ
ก็จะไม่ให้ใช้ควันใช้ความสามารถไง ไปขึ้นไปพวกก็ตัดเลยไง
มันก็กัดผมเลยละเอาผมเลย
เอ้ยมีคนมีความสามารถเขาไม่กลัวหรอก
<laughs> ผมแพ้ไง ถ้าแค่ต่อยแล้วก็เจ็บแล้วก็หายผมไม่กลัวหรอก เดี๋ยวผมแพ้
คนมีความสามารถเขาจะไม่โดนต่อย
ทำให้ดูหน่อยดิ
ก็อย่างมันมีรังเดียวอะ
เอาก็ทำให้ดูอยากเห็นน่ะ
ถ้าไม่ได้หลายรังผมก็จะทำให้ดูอยู่เอาที่ได้ผ่านๆมาพี่ก็ทำให้ดูแล้วดู
ใช้ควันน่ะนะ
ไม่ตัดมือเปล่า
หมู <laughs> มันหมดยังหรอ หนุ่มมันอ่ะ
บอกเนี่ยของดีเขาบอก
นี่เราต้องวิทน้ำขึ้นมา แล้วมันจะเจอไข่ข้างบนนี่เฮ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้โหไม่ได้สักบิดเลย
เสร็จโจร เสร็จโจร วันนี้ก็เอาไปเพียงนี้นะครับผมกับข้าวของเราหมดแล้วนะกินกับเยอะกว่าข้าวนะครับผมวันนี้ก็เป็นเมนูที่อร่อยสุดๆแล้วก็เป็นเมนูที่เรารอคอยนะครับผม1 ปีก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมช่วงหน้าร้อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแกงกินกันใหม่นะครับผมวันนี้ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ